บักขนุนบักหมี่พี่น้อง แม่ลาผ่าไว้แล้ว พี่น้องเบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลาพาปาดบักขนุนพี่น้อง ช่วงขนุนนี่ก็จะยางหลายพี่น้อง เวลาเฮาปาดขนุน เฮาก็จะใส่กระดาษซับๆ ผ่าบักขนุนพี่น้อง มีแต่ใน ช่วงนี้แม่ลาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อสุผู้สุคน ขอ ตูหลูเพิ่นก็ฮ้องพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้อง เดินไปเดินมา นี่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่ในฮ่ม สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง ตูหลูเพิ่นก็ฮ้องพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้อง เดินไปเดินมา ตูหลูเพิ่นก็ฮ้องพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้อง เดินไปเดินมา กดมีแก๊ส กินบ่ได้พี่น้อง แต่ก็ต้องแกะไว้ให้ลูกให้หลานกินเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการฉายแสงพี่น้อง บ่กล้ากินของที่มันแถลง ขนุนนี่ก็มีติดมือ ขนุนหรือว่าบักหมี่นั่นล่ะพี่น้อง ลูกบักใหญ่เลย แม่ลาก็จะมาปาด สวัสดีจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลากะสวัสดีทักทายเด้อพี่น้องเด้อ ตากแดดบ่ได้ หมอเพิ่นบ่ให้ตากแดด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า ขนุน ช่วงนี้แม่ลาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อสุผู้สุคน ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการฉายแสงพี่น้อง บ่กล้ากินของที่มันแถลง ขนุนนี่ก็มี คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า ตากแดดบ่ได้ หมอเพิ่นบ่ให้ตากแดด ขนุนพี่น้อง หรือบักมี่ เบิ่งพี่น้องเด้อ ค่อยแกะเอาใน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมีแต่ในใหญ่ๆ แล้วก็จะใส่ถุงยางพี่น้อง สับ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  สับยางขนุนออกเด้อพี่น้อง เบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ เวลาผ่าปาดบักขนุนพี่น้อง ช่วงใหญ่ๆ ขนุนพี่น้อง แกะออกมาเป็นในเป็นใน นี่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่ในฮ่ม สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง พี่น้องเด้อ ค่อยแกะเอาใน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมีแต่ในใหญ่ๆ แล้วก็จะใส่ถุงยางพี่น้อง สับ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  สับยางขนุนออกเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยแกะเอาใน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมีแต่ในใหญ่ๆ ขนุนพี่น้อง หรือบักมี่ เบิ่งเป็นชิ้นๆ พี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน บักขนุนบักมี่พี่น้อง แม่ลาผ่าไว้แล้ว ใหญ่ๆ ขนุนพี่น้อง แกะออกมาเป็นในเป็นใน ขนุนหรือว่าบักมี่นั่นล่ะพี่น้อง ลูกบักใหญ่เลย แม่ลาก็จะมาปาด ขนุนหรือว่าบักมี่นั่นล่ะพี่น้อง ลูกบักใหญ่เลย แม่ลาก็จะมาปาด ติดมือ ติดมือ แล้วก็จะใส่ถุงยางพี่น้อง ซับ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  ซับยางขนุนออกเด้อ กรดมีแก๊ส กินบ่ได้พี่น้อง แต่ก็ต้องแกะไว้ให้ลูกให้หลานกินเนาะจ้ะเนาะ จูหลูเพิ่นก็ฮ้องพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้อง เดินไปเดินมา ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการฉายแสงพี่น้อง บ่กล้ากินของที่มันแถลง ขนุนนี่ก็มีกรดมีแก๊ส กินบ่ได้พี่น้อง แต่ก็ต้องแกะไว้ให้ลูกให้หลานกินเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการฉายแสงพี่น้อง บ่กล้ากินของที่มันแถลง ขนุนนี่ก็มีใหญ่ๆ ขนุนพี่น้อง แกะออกมาเป็นในเป็นใน ขนุน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า นี่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่ในฮ่ม สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง แล้วก็จะใส่ถุงยางพี่น้อง ซับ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  ซับยางขนุนออกเด้อ ขนุนหรือว่าบักมี่นั่นล่ะพี่น้อง ลูกบักใหญ่เลย เวลาก็จะมาปาด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า ใหญ่ๆ ขนุนพี่น้อง แกะออกมาเป็นในเป็นใน ใหญ่ๆ ขนุนพี่น้อง แกะออกมาเป็นในเป็นใน ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการฉายแสงพี่น้อง บ่กล้ากินของที่มันแถลง ขนุนนี่ก็มี ติดมือ ติดมือ เพิ่งก็กลับมาจากเมืองพี่น้อง พอดีได้บักขนุนมาหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขนุน